CP LAND สร้างบ้านมาหลายพันหลัง แต่สิ่งที่เราภูมิใจที่สุดคือการได้สร้างคนรุ่นใหม่ที่พร้อมเปลี่ยนโลกค่ะ
กลับมาพบกับซีซี่ใน CP LAND News Flash ค่ะ วันนี้ซีซี่มีข่าวดีจากทีมเราอีกแล้วค่ะ เพราะ CP LAND ได้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ตัวแทนจากเครือ CP ที่ได้ร่วมเวที One Young World สองพันยี่สิบห้า เวทีระดับโลกของผู้นำรุ่นใหม่
เวทีนี้คือศูนย์รวมผู้นำรุ่นใหม่กว่า ร้อยเก้าสิบ ประเทศ มาร่วมกันพูดคุยเรื่องอนาคตของโลกที่ยั่งยืน และปีนี้ตัวแทนของเราคือคุณธนกฤต ก้องมีศักดิ์จากทีม Corporate Marketing
ที่ได้แชร์แนวคิดเรื่องนวัตกรรมเพื่อสังคม ที่ผนึกกำลังกับพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะโปรเจกต์ Solar Cell for Life ของ CP LAND ที่ช่วยให้คนในพื้นที่ห่างไกลกว่า หมื่นสองพัน คนมีไฟฟ้าใช้จริง นอกจากนี้ยังร่วมขับเคลื่อนในหัวข้อการเข้าถึงการศึกษา ผ่านโครงการชื่อว่า Safety First โรงเรียนน้องปลอดภัย โครงการนี้จะเน้นให้เด็กๆ และคุณครูได้เรียนรู้เรื่องการป้องกันและดับเพลิงเบื้องต้น เพื่อให้โรงเรียนมีความพร้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉินต่างๆ และที่สำคัญคือเพื่อสร้างความปลอดภัยในการเรียนรู้ของเด็กๆ ทุกคนค่ะ
และนี่ถือเป็นปีที่ สอง ติดต่อกันแล้วนะคะ ที่คน CP LAND ได้รับโอกาสขึ้นเวที One Young World ปีที่แล้วเรามีคุณนันทิต อัคคนิวัน จากทีม CP LAND Standard and Quality Assurance ที่ได้ไปเปิดโลกแลกเปลี่ยนไอเดียกับผู้นำรุ่นใหม่จากทั่วโลก เรียกได้ว่า สอง ปีซ้อนแบบนี้ สะท้อนเลยค่ะว่า CP LAND ไม่ได้แค่สร้างอสังหา แต่กำลังสร้างคนที่มีพลังเปลี่ยนอนาคตด้วยจริง ๆ นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจมากค่ะ เพราะทุกความสำเร็จของคนในองค์กร คือพลังของ CP LAND ที่เชื่อในคุณภาพเพื่อทุกชีวิต ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือคน เราก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดเหมือนกันหมดเลยค่ะ
เรามี สอง แรงบันดาลใจจากทีม CP LAND แล้ว ปีหน้าซีซี่อยากเห็นเพื่อนๆ อีกหลายๆ คนก้าวขึ้นเวทีนี้บ้างนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน CP LAND News Flash ค่ะ